สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคลิปเกี่ยวกับลูกสาวแสนซนมาฝากนะครับ ส่วนเขาจะเอาอะไรมาฝากผมนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ไงครับของฝากครับ เอามาวางไว้ที่หน้าประตูเลยนะครับ แล้วผมก็ไล่ให้แบบเอาลงไป ที่อื่นนะครับ แล้วเขาก็เอาลงไปที่สวน ตลอดนะครับ เขาจะสรรหาอะไรเอามาฝากแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ไปสรรหามาจากที่ไหนนะครับ พวกกระรอกอะไรต่างๆนะครับ เอามาฝากตลอดนะครับ แต่เขาจะรู้นะครับ โดยธรรมชาติของเขาว่าตัวไหนเป็นงูมีพิษ ตัวไหนเป็นงู ไม่มีพิษนะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ เป็นงูไม่มีพิษนะฮะ แล้วก็จะไม่มีเขี้ยว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบเล่นได้นะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะเล่นได้ แล้วทีนี้งูก็กัดเขานะครับ ไม่ใช่ว่าไม่กัดนะฮะ ผมดูเนี่ย ถึงแม้กัดก็คือจะโดนแบบเหมือนประมาณแค่ขนหรือว่าผิวหนังชั้นนอกแค่นั้นเองนะครับ แมวเขาจะไม่รู้สึกเจ็บนะครับ แต่เขา เขาก็ไม่กัดงูนะครับ แต่สุดท้ายนะฮะ ก็ต้องจับแยกนะครับ เดี๋ยวงูเขาจะตาย เพราะว่าแมวเขาเล่นแรง นี่แหละฮะ เอามาฝาก ตลอดเลยครับ เกือบจะทุกวัน เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปถ้าเขาเอาอะไรเอาอะไรมาฝากอีกนะครับ เดี๋ยวจะ มาอัพให้ดูกันนะครับ